นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อดีเจในผับเป็นติ่งจัสตินบีเบอร์
อย่างนี้ต้องจัด อย่างนี้ต้องจัด เอามันๆเลย นั่นแหละ แหม นั่นแหละ โจ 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 มันอีก มันอีก เอามันกว่านี้อีก เอาเลย เอาเลย โย โย จะ อือหือ อือหือ กูนี่ไม่เต้นละ โจ โจ อ่ะ กูนี่ตามเพลงกัน
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อดีเจในผับเป็นคนโรแมนติก
อย่างนี้ต้องจัดหนัก อย่างนี้ต้องจัดหนัก แหม ชูไม้ชูมือกันเลย เอาเลย เต้นหนักๆเลยพวกเรา จะ มึงเปิดเชี่ยอะไรมึงเนี่ย กูเงือบแป๊บ โจ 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 มันคนเดียวเลยนะมึงเนี่ย แหม สัตว์
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อดีเจในผับเป็นคนรักชาติ
โจ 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 โอ้ เพลงมัน แหม อย่างนี้ต้องท่าหนักๆหน่อยซะแล้ว โจ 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 เอาเลยครับ เอาเลย ไอสัตว์ กูนี่รักชาติตามมึงเลยเนี่ย กูยืนตัวตรงเลยเนี่ย อือหือ กูนี่ถอดหมวกเลยครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบคลิปของผมกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า